กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมในเกม Genshin Impact กันนั่นเองนะ วันนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่วงของหมอดูพาคุยกันนั่นเองนะครับผมซึ่งในช่วงหมอดูพาคุยวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงข้อมูลตัวละครที่จะเข้ามาใน patch 4.0 ทั้ง 3 ตัวกันนั่นเองนะครับผมซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยจะมีข้อมูลอะไรกันบ้างเราไปเริ่มกันเลยครับ ตัวแรกนะครับผมจะเริ่มจากตัวของลินเน็ตก่อนนั่นเองนะลินเน็ตเนี่ยครับเป็นตัวละคร 4 ดาวธาตุลม และใช้ดาบเป็นอาวุธนั่นเองนะครับผมส่วน skill ของลินเน็ตเนี่ยจะเป็น skill ที่ทำ damage และเข้าสู่สถานะอะไรสักอย่างนั่นเองนะ ซึ่งในสถานะนั้นเนี่ยครับมันจะมีการ mark มอนและถ้าหมดสถานะเนี่ยครับเราก็จะ warp ไปหามอนนั่นเองนะครับผมเมื่อ warp ไปหามอนเสร็จเนี่ยเราก็สามารถทำ damage ได้ต่อเนื่องประมาณ 10 วินั่นเองนะ ในส่วนของ ulti ของลินเน็ตเนี่ยครับถ้าให้ผมพูดสั้นๆเนี่ยก็คือ ulti เนี่ยจะทำ damage หมู่หนักๆไปเลยทีนึง และก็ที่เหลือนะครับมันก็จะเหมือนกับตัวละครอย่างซายุนั่นเองนะก็คือมันจะสร้าง damage เรื่อยๆครับและก็จะ กระจายธาตุด้วยนั่นเองนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันกระจายธาตุแบบไหน และที่สำคัญเนี่ยครับ ulti ของลินเน็ตไม่มีการ heal นั่นเองนะ ในส่วนพรสวรรค์เนี่ยครับก็คือมันจะมีการแจก ATK กับเพื่อนส่วน A4 นะครับก็จะเพิ่ม damage จาก ulti เล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะก็จะเป็นในส่วนข้อมูลของลินเน็ต ต่อมานะครับเป็นตัวละครอย่างเฟมิเนตนั่นเองนะเฟมิเนตนะครับเป็นตัวละคร 4 ดาวนั่นเอง ใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธ และมีธาตุเนี่ยครับเป็นธาตุน้ำแข็งนั่นเองนะ ซึ่งเฟมิเนตเนี่ยก็คือ skill ธาตุเนี่ยครับจะเข้าสู่สถานะอะไรสักอย่างเป็นเวลา 10 วิ ในสถานะนั้นเนี่ยครับจะทำให้ damage กายภาพเนี่ยแรงขึ้นนั่นเองนะจะสร้าง damage กายภาพอะครับและในสถานะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเลเวลหรือ stack อะไรต่างๆบอก ซึ่งในสถานะนั้นเนี่ยครับ damage ของแต่ละ stack หรือแต่ละเลเวลอะไรต่างๆนะครับมันก็จะมี damage ที่ต่างกันไป ยิ่งเราเลเวลสูงขึ้นนะครับ damage กายภาพมันก็ยิ่งแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม ในส่วน ulti นะครับมันก็จะสร้าง damage น้ำแข็งเนี่ยก้อนนึงครับแรงๆเลยนั่นเองนะและหลังจาก ulti เสร็จแล้วนะครับก็จะเข้าสู่สถานะอะไรสักอย่างเป็นเวลา 10 วิทำให้ cooldown ของตัวละครนะครับลดลง 70%นั่นเองนะครับผมและการโจมตีปกติก็จะเพิ่มเวลในส่วน skill ธาตุด้วยนั่นเองนะครับผม เพิ่มเวลนี่ก็คือหมายถึงเพิ่ม stack ที่จะใช้ใน skill ธาตุนั่นเองนะให้1 stack ในส่วน passive นะครับก็คือถ้าเราใช้ skill ธาตุอะแล้วเวลไม่ถึงเวล4นะครับมันจะลด cooldown ให้ 1 วิส่วน passive อีกอันนึงนะครับก็คือจะทำให้ skill ธาตุแรงขึ้น 40%นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะในส่วนของตัวละครอย่างเฟมิเนต ตัวละครต่อมานะครับก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าไลนี่นั่นเองนะซึ่งไลนี่นะครับเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุไฟ และมีการใช้อาวุธเนี่ยครับเป็นธนูนั่นเองนะ skill ของไลนี่นะครับก็คือจะเป็น skill สร้าง damage ไฟแบบหมู่นั่นเอง ซึ่งการสร้าง damage ไฟตรงนี้นะครับจะมี mechanic การล้างไพ่และการรีเลือดตัวเองด้วยนั่นเองนะครับผมในส่วน mechanic เพิ่มเติมของตัวไลนี่นะครับก็คือจะมีการใช้การชาร์จโจมตีนะครับมาเพิ่ม damage ด้วยนั่นเองนะในส่วน ulti นะครับก็คือจะแปลงร่างเป็นแมวในหมวกนั่นเองนะครับผมทำให้วิ่งไวและเมื่อวิ่งใกล้มอนนะครับก็จะสร้าง damage ไฟ 1 ครั้งต่อมอน 1 ตัวนั่นเอง และในส่วน passive A1 หรือพรสวรรค์อันแรกนะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการเพิ่ม damage อะไรสักอย่างของตัวแมวนั่นเองนะครับผมในส่วน passive ที่2เนี่ยก็คือจะ buff damage ไฟให้กับตัวเองนั่นเองนะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมในส่วนข้อมูลของตัวละครไลนี่ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยครับก็จะเป็นตัวละครที่เข้ามาใหม่ใน patch 4.0 นั่นเองในส่วนตัวละคร MC เนี่ยก็มีธาตุใหม่ด้วยนั่นเองนะซึ่ง ตัวละครหลักธาตุน้ำนะครับผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ไปหาข้อมูลหรืออะไรต่างๆเลยและที่สำคัญนะครับตัวละครหลักธาตุน้ำทุกคนมีอยู่แล้วใช่ไหมครับเมื่อเข้าสู่เมืองน้ำนะครับเดี๋ยวทุกคนก็ได้มีตัวละครหลักธาตุน้ำมาเล่นกันแล้วครับสุดท้ายแล้วเนี่ยครับคุณก็จะมีตัวละครหลักธาตุน้ำอยู่ดีครับดังนั้นผมก็ไม่จำเป็นต้อง เอาข้อมูลตัวละครหลักธาตุน้ำมาใส่นั่นเองนะและผมจะแถมอีกเรื่องนึงนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครไลนี่และเฟมิเนตสำหรับคนที่เผลอตกหลุมรักหรือว่าคิดว่า2ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครผู้หญิงเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยไลนี่และเฟมิเนตเนี่ยครับ2ตัวนี้เนี่ยเป็นผู้ชายนั่นเองนะน้องน้องๆ2คนเนี่ยครับไม่ใช่ผู้หญิงเห็นน่ารักแบบนี้เนี่ยครับแต่จริงๆเป็นผู้ชายนั่นเองนะใครตกกับดักไปก็ <laughs> สักหน่อยนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญ3ตัวนี้นะครับจากข้อมูลตอนนี้เนี่ยก็คือทั้ง3ตัวเนี่ยครับก็เป็นพี่น้องกันอีกนั่นเองนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยล่ะขอบคุณที่รับดูรับชมจนจบนะครับผมขอบคุณครับ